เฮ้ย เดี๋ยว อะไรมันจะขนาดนั้น กัมพูชาหวังดึงอินโดมาหนุนกดดันไทย แต่กลับโดนเมินแบบเงียบกริบ เบื้องหลังนี่พีกว่าที่คิดหลายเท่า
เรื่องราวเริ่มต้นจากเสียงเคลื่อนไหวของนักสิทธิกัมพูชาบางกลุ่มที่ออกมากล่าวอ้างในสื่อระหว่างประเทศเกี่ยวกับประเด็นสันติภาพ เสรีภาพ และความกังวลต่อสถานการณ์ในภูมิภาค ลองมองดีๆนะครับ ข่าวนี้ไม่ได้ดังขึ้นแบบไร้ที่มา เพราะในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา กัมพูชากำลังเผชิญแรงจับตามองจากองค์กรสิทธิมนุษยชนสากล ทั้งในประเด็นการเมืองภายใน การเลือกตั้ง และการควบคุมเสียงคัดค้านภายในประเทศ นี่แหละที่ทำให้การออกมาโวยในครั้งนี้ มีนัยยะที่มากกว่าคำพูดบนเวทีสื่อ ใช่เลยครับ ถ้าเรามองลึกลงไป นักสิทธิบางฝ่ายพยายามยกระดับวาทกรรมให้กลายเป็นประเด็นภูมิภาค หวังดึงให้ประเทศอื่นโดยเฉพาะไทยและอินโดนีเซีย ถูกโยงเข้าไปในกรอบเดียวกัน เดี๋ยวฟังตรงนี้ให้ดี เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฝ่ายเคลื่อนไหวในกัมพูชาพยายามใช้เวทีระหว่างประเทศ สร้างแรงกดดันย้อนกลับเข้าสู่การเมืองภายในประเทศตนเอง มันชวนสงสัยจริงๆว่าทำไมต้องรีบโวยในจังหวะนี้ ข้อมูลจากองค์กรวิจัยด้านภูมิรัฐศาสตร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ระบุว่า ปีนี้เป็นปีที่กัมพูชาต้องเร่งฟื้นภาพลักษณ์ต่อพันธมิตรนานาชาติ หลังจากคะแนนประเมินด้านสิทธิมนุษยชนลดลงต่อเนื่อง การส่งเสียงออกสู่เวทีสื่อ จึงอาจเป็นเครื่องมือสร้างภาพว่ากัมพูชายังยืนอยู่ฝ่ายหลักการ นี่แหละคือมิติที่ผู้ชมหลายคนอาจไม่ได้สังเกต ถ้าเราถอดชั้นควันออก เราจะเห็นแรงจูงใจบางอย่าง ผู้เชี่ยวชาญด้านการสื่อสารทางการเมืองอธิบายว่า การโยนประเด็นออกมาสู่พื้นที่สาธารณะระดับภูมิภาค จะช่วยเบี่ยงความสนใจจากแรงวิจารณ์ที่เกิดขึ้นภายในประเทศตัวเอง การโฟกัสไปที่ไทยหรือประเทศเพื่อนบ้านทำให้ภาพความสนใจหมุนออกไปด้านนอก เหมือนกำลังสร้างกระแสเพื่อให้เรื่องดูใหญ่ขึ้น ผู้ชมหลายคนจึงเริ่มตั้งคำถามว่า เรื่องนี้เกี่ยวกับสิทธิจริง หรือเป็นเพียงเกมการสื่อสารเพื่อเสริมอำนาจต่อรอง เดี๋ยวฟังตรงนี้ให้ดี การเคลื่อนไหวที่ดูเร่งรีบครั้งนี้ยังเกิดขึ้นในช่วงที่อาเซียนกำลังพูดถึงเสถียรภาพในภูมิภาค ซึ่งรวมถึงประเด็นชายแดน การค้า และความร่วมมือด้านความมั่นคง การโยงไทยเข้าไปอยู่ในวาทกรรมสันติภาพ จึงเพิ่มน้ำหนักให้ผู้พูดดูมีบทบาทมากขึ้นในสายตาประเทศที่ 3 นี่คือหมากเปิดเกมที่ต้องการเสียงสนับสนุนไม่ใช่ข้อเท็จจริง และทำไมต้องหวังดึงอินโดนีเซียมาเป็นพวก ใช่เลยครับ เพราะอินโดถูกมองว่าเป็นประเทศที่มีบทบาทสูงสุดด้านการทูตในอาเซียน มีประวัติการเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ยในหลายความขัดแย้งตั้งแต่ทศวรรษ 90 แต่เรามองดีๆนะครับ จังหวะที่พยายามดึงอินโดเข้ามากลับเป็นช่วงที่อินโดต้องโฟกัสเรื่องทะเลจีนใต้ การย้ายเมืองหลวงใหม่ และการสร้างภาพลักษณ์เชิงมหาอำนาจในภูมิภาค การหันมาจับประเด็นกดดันไทยจึงไม่อยู่ในผลประโยชน์โดยตรงของอินโดนีเซีย ข้อมูลจากสำนักวิเคราะห์ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศระบุว่า อินโดนีเซียเลือกนโยบายดุลภาพทางการทูต ไม่เข้าร่วมเกมที่อาจทำให้เกิดความแตกแยกในอาเซียน จึงไม่น่าแปลกใจที่การเคลื่อนไหวจากฝั่งกัมพูชาจะไม่ได้รับการตอบสนองแบบที่คาดหวัง ผู้เชี่ยวชาญบางรายถึงกับเรียกสถานการณ์นี้ว่าการส่งสัญญาณที่สะท้อนพลังจริงของเวที ไม่ใช่เสียงที่ดังในสื่อ แต่น่าสนใจยิ่งกว่าคือ กระแสข่าวกลับถูกตีความให้ดูเหมือนว่ามีแรงสนับสนุนอยู่มาก ทั้งที่ข้อเท็จจริงคือคำตอบจากอินโดเงียบอย่างมีนัยสำคัญ เรามองดีๆนะครับ ความเงียบแบบนี้ไม่ได้หมายถึงการเห็นด้วย แต่หมายถึงการไม่ยอมถูกลากเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของเกมกดดัน และตรงนี้เองที่ทำให้เรื่องเริ่มเข้มข้น เพราะถ้าอินโดไม่ร่วม และถ้าไทยไม่ตอบโต้แรง เกมจะเปลี่ยนหมายความทันที ผู้ฟังหลายคนเริ่มสงสัยว่าทำไมไทยจึงดูนิ่ง ทำไมไทยไม่ถูกกระทบ และทำไมคะแนนระหว่างประเทศของไทยยังคงอยู่ในระดับที่มั่นคงกว่าในหลายดัชนีเมื่อเทียบกับกัมพูชา คำถามนี้จะเป็นประตูสู่ตอนต่อไป และพอไปถึงอินโด แล้วทำไมคำตอบถึงเงียบสนิท หรือจริงๆแล้วเป้าหมายไม่ได้อยู่ที่สิทธิ์ แต่มันอยู่ที่เวที ตอนต่อไปคำเฉลยจะเริ่มชัดขึ้นครับ
เมื่อกระแสข่าวเริ่มโยงไปยังอินโดนีเซีย หลายคนคงคาดหวังว่าประเทศที่มักถูกมองว่าเป็นผู้นำด้านการทูตในอาเซียน จะออกมาแสดงท่าทีชัดเจนต่อเสียงโวยที่ส่งมาจากกัมพูชา ฟังดูแปลกดีนะครับ แต่คำตอบกลับเป็นความนิ่ง ความเงียบ และการไม่แสดงท่าทีใด ๆ ต่อคำขอในการร่วมกดดันไทย เห็นภาพชัดขึ้นไหม นี่ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่เป็นการคำนวณอย่างละเอียดในเชิงยุทธศาสตร์ ค่อยๆ ตามผมนะครับ อินโดนีเซียมีบทบาทสำคัญในภูมิภาคมาตลอด ตั้งแต่การเป็นเจ้าภาพเจรจากำหนดทิศทางความร่วมมือด้านความมั่นคง จนถึงการสร้างกลไกทางการทูตในระดับอาเซียน แต่ในช่วงปีล่าสุด อินโดนีเซียต้องเผชิญประเด็นเร่งด่วนภายในประเทศ ทั้งการพัฒนาเมืองหลวงใหม่ การสร้างเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ และการแข่งขันอำนาจในทะเลจีนใต้ ตรงนี้สำคัญ เพราะถ้าอินโดหันมาเล่นเกมกดดันไทย ก็เท่ากับต้องแบ่งทรัพยากรทางการทูต และอาจเสี่ยงต่อการเสียสมดุลกับประเทศมหาอำนาจในเอเชีย นี่คือการคำนวณเชิงยุทธศาสตร์ ไม่ใช่การปฏิเสธแบบลอยๆ อินโดนีเซียรู้ดีว่าการเลือกยืนข้างฝ่ายที่พยายามโยงประเด็นสันติภาพอาจทำให้ระบบความร่วมมือในอาเซียนสั่นคลอน และอาจสร้างรอยแยกทางการเมืองระหว่างประเทศสมาชิก อินโดรู้ดีว่าถ้าเลือกด้านเกมจะเปลี่ยนทั้งกระดาน และการยืนกลางอาจเป็นการเก็บอำนาจต่อรองสูงสุด ข้อมูลจากสถาบันวิจัยด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในภูมิภาคชี้ว่า อินโดนีเซียกำลังต้องการรักษาภาพผู้นำที่เป็นกลาง มีเหตุผล และไม่ถูกลากเข้าไปในความขัดแย้งที่ไม่ได้อยู่ในผลประโยชน์โดยตรง การไม่ตอบสนองข้อเรียกร้องจากกัมพูชา จึงเป็นท่าทีที่สะท้อนการรักษาเสถียรภาพมากกว่าการเพิกเฉย ฟังดูแปลกดีนะครับ แต่ท่าทีเงียบแบบนี้กลับมีน้ำหนักทางการทูตมากกว่าการออกมาพูดเสียงดัง ผู้เชี่ยวชาญด้านอาเซียนหลายคนระบุว่า ความเงียบของอินโดคือการส่งสัญญาณว่าประเด็นที่กัมพูชาพยายามผลักให้เป็นเรื่องระดับภูมิภาค ยังไม่อยู่ในกรอบผลประโยชน์ร่วมของอาเซียน นี่คือสัญญาณที่อีกฝ่ายไม่อยากได้ยิน เพราะมันสะท้อนว่าเรื่องนี้ไม่ได้ถูกตีความเป็นวาระใหญ่ตามที่ถูกนำเสนอในสื่อ ค่อยๆ ตามผมนะครับ อินโดนีเซียยังต้องพิจารณาความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกับไทยด้วย ไทยเป็นคู่ค้าอันดับต้นๆของอินโดนีเซีย และเป็นพันธมิตรสำคัญในหลายโครงการร่วมด้านอาหาร พลังงาน และการท่องเที่ยว การร่วมกดดันไทยจึงอาจส่งผลเสียมากกว่าผลดี นี่คือเหตุผลที่ทำให้ท่าทีนิ่งของอินโดนีเซีย เป็นท่าทีที่ผ่านการคิดอย่างรอบคอบ ตรงนี้สำคัญมาก อินโดไม่ต้องพูดอะไร แต่กลับทำให้ทุกฝ่ายต้องทบทวนจุดยืนของตัวเอง กัมพูชาอาจหวังว่าการโยงอินโดเข้ามาจะเพิ่มน้ำหนักข่าว แต่ผลลัพธ์กลับตรงกันข้าม เพราะเมื่ออินโดไม่เล่น เกมที่คิดว่าจะขยายวงกลับหดเล็กลงทันที และทำให้ความสนใจของสื่อเริ่มหันไปตั้งคำถามใหม่ว่า ใครกันแน่ที่กำลังพยายามสร้างประเด็นให้ดูใหญ่ เห็นภาพชัดขึ้นไหม นี่คือช่วงที่เกมเริ่มเปลี่ยน เพราะเมื่ออินโดเลือกไม่เข้าร่วม ความกดดันที่หวังจะตกสู่ไทยกลับไม่เกิดขึ้น และหลายฝ่ายเริ่มตั้งคำถามว่าทำไมไทยยังดูนิ่ง ทำไมไทยยังคงรักษาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้มั่นคง และทำไมไทยไม่ถูกโยงเข้าสู่วงจรความตึงเครียดเหมือนที่ฝ่ายเคลื่อนไหวบางส่วนคาดหวังไว้ แล้วไทยอยู่ตรงไหนในภาพนี้ จริงหรือที่ไทยดูนิ่ง แต่กำลังได้แต้ม ตอน 3 จะเริ่มเห็นความต่างแบบชัดเจน
หลังจากอินโดนีเซียไม่เลือกเข้าไปเล่นในประเด็นที่กัมพูชาพยายามขยายให้เป็นเรื่องระดับภูมิภาค ความสนใจของหลายฝ่ายเริ่มหันกลับมามองไทย ใจเย็นนะครับ หลายคนสงสัยว่าเหตุใดไทยจึงไม่ตอบโต้ ไม่แสดงท่าที หรือไม่ออกมาแสดงความกังวลต่อกระแสข่าวที่พยายามโยงเข้าหาไทย ประเด็นคือแบบนี้ ไทยมีกลไกการทูตที่ตั้งอยู่บนหลักการสำคัญของอาเซียน คือหลักการไม่แทรกแซงกิจการภายในของกันและกัน ซึ่งเป็นหลักการที่ประเทศสมาชิกยึดถือมานาน และเป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้ภูมิภาคนี้รักษาเสถียรภาพได้อย่างต่อเนื่อง ตรงนี้แหละที่หลายคนมองข้าม เพราะเมื่อไทยยึดหลักการนี้ การตอบโต้แรง หรือการออกมามีส่วนร่วมกับประเด็นที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่มีน้ำหนัก ก็จะทำให้ไทยดูเหมือนถูกดึงเข้าไปเล่นเกมที่มีการออกแบบโดยอีกฝ่ายหนึ่ง เริ่มเห็นความเชื่อมโยงไหม ว่าท่าทีที่ดูนิ่งของไทยไม่ได้เกิดจากการไม่สนใจ แต่เป็นการเลือกวางหมากแบบระมัดระวัง ไทยไม่ตอบโต้แรง เพราะรู้ว่าความนิ่งคือพลังต่อรอง ข้อมูลจากนักวิเคราะห์ด้านนโยบายต่างประเทศระบุว่า ไทยมีความสัมพันธ์ทางการเศรษฐกิจ การค้า การท่องเที่ยวและความร่วมมือด้านความมั่นคงกับหลายประเทศในภูมิภาค รวมทั้งกับมหาอำนาจนอกภูมิภาค การออกท่าทีแรงเกินไปอาจทำให้สมดุลนี้เสียหายโดยไม่จำเป็น นี่คือหมากแบบผู้เล่นเก๋า ไม่ใช่ผู้เล่นตามเกม ใจเย็นนะครับ มาดูอีกมุมหนึ่ง ผู้เชี่ยวชาญด้านภาพลักษณ์ประเทศระบุว่า ไทยถูกมองว่าเป็นประเทศที่มีความมั่นคงทางการทูตสูง เพราะไทยมีบทบาทเป็นตัวกลางในการเจรจาในหลายสมัยที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นความร่วมมือด้านความมั่นคงชายแดน ความร่วมมือทางเศรษฐกิจในลุ่มแม่น้ำโขง หรือการเชื่อมต่อโครงสร้างพื้นฐานในอนุภูมิภาค การเคลื่อนไหวทางสื่อที่พยายามโยงไทยเข้าไปในวาทกรรมสันติภาพ จึงไม่สอดคล้องกับภาพจริงในเวทีระหว่างประเทศ ประเด็นคือแบบนี้ ไทยรู้ว่าความสัมพันธ์ทางการทูตมีน้ำหนักกว่าเสียงที่ดังในพื้นที่สื่อ ไทยมีพื้นที่ทางการทูตที่แข็งกว่าเสียงในสื่อมาก เพราะพันธมิตรและคู่ค้าทางเศรษฐกิจของไทยในอาเซียนและเอเชียตะวันออกยังคงมั่นคงต่อเนื่อง ตัวเลขจากศูนย์วิจัยเศรษฐกิจระบุว่าการค้าระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้านเพิ่มขึ้นในหลายหมวดสินค้าแม้ในช่วงที่มีกระแสข่าวที่ดูตึงเครียด ตรงนี้แหละที่ทำให้หลายคนเริ่มตั้งคำถามใหม่ว่าจริงหรือไม่ที่ไทยกำลังถูกกดดัน หรือจริงหรือไม่ที่ไทยกำลังเสียแต้ม เพราะเมื่อดูจากข้อมูลด้านความน่าเชื่อถือระหว่างประเทศ ไทยยังอยู่ในระดับที่สูงกว่าประเทศที่ออกมาโวยวายในสื่อ และเมื่อพิจารณาคะแนนประเมินเสถียรภาพทางนโยบาย ไทยยังคงอยู่ในระดับที่นักลงทุนต่างชาติมองว่าสามารถวางแผนระยะยาวได้ เริ่มเห็นความเชื่อมโยงไหม บทบาทของไทยไม่จำเป็นต้องใช้เสียงดัง ไม่จำเป็นต้องออกแถลงการณ์ไม่จำเป็นต้องแสดงท่าทีตอบโต้ เพราะการไม่เล่นอาจเป็นชัยชนะโดยไม่ต้องออกแรง และนี่คือสิ่งที่ผู้ติดตามสถานการณ์เริ่มสังเกตว่า การนิ่งของไทยอาจทำให้ฝั่งที่พยายามสร้างประเด็นดูโดดเดี่ยวมากยิ่งขึ้น ใจเย็นนะครับ เพราะเรื่องน่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือ เมื่อไทยไม่ตอบโต้ แต่ยังคงรักษาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้มั่นคง ความสนใจเริ่มหันกลับไปตั้งคำถามต่อฝ่ายที่เป็นผู้จุดประเด็น ว่าทำไมต้องยกระดับวาทกรรมทำไมต้องอ้างเวทีระหว่างประเทศ และทำไมต้องโยงไทยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ ประเด็นคือแบบนี้ ผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิรัฐศาสตร์อธิบายว่า เมื่อประเทศหนึ่งพยายามสร้างแรงกดดันผ่านสื่อ แต่ประเทศที่ถูกพาดพิงไม่ตอบสนองตามที่คาดหวัง แรงกดดันนั้นจึงย้อนกลับไปยังผู้ที่เป็นผู้เริ่มเรื่อง และทำให้ภาพรวมของเกมการสื่อสารเปลี่ยนไปในทันที นี่คือหมากแบบผู้เล่นเก๋า ไม่ใช่ผู้เล่นตามเกม แล้วเกมนี้จะจบยังไง ใครได้ ใครเสีย ถ้าปล่อยเกมเดินต่อ ตอนสุดท้ายคำตอบจะเฉียบมาก
เห็นภาพครบแล้วใช่ไหมครับ ว่าตลอดทั้งเหตุการณ์ตั้งแต่เริ่มมีเสียงโวยจากกัมพูชา ไปจนถึงการพยายามโยงไทยเข้าสู่วาทกรรมสันติภาพ และความเงียบอันมีนัยของอินโดนีเซีย ได้ค่อยๆเผยให้เห็นชั้นเชิงของเกมทางการทูตในภูมิภาค ตามมาถึงตรงนี้ดีมาก เพราะตอนนี้เราสามารถประเมินผลลัพธ์เชิงจริง ไม่ใช่เพียงตามเสียงที่ดังในข่าว ลองไตร่ตรองดูนะครับ ว่าอะไรคือผลที่เกิดขึ้นจริงต่อแต่ละฝ่าย และใครกันแน่ที่ได้ประโยชน์มากที่สุดจากเกมครั้งนี้ นี่คือผลลัพธ์ของหมากที่ถูกวางตั้งแต่ต้นเกม นักวิเคราะห์ด้านภูมิรัฐศาสตร์หลายรายอธิบายว่า การพยายามดันประเด็นเข้าสู่เวทีอาเซียนเป็นหนึ่งในยุทธวิธีที่ใช้บ่อยในภูมิภาค เพื่อเพิ่มน้ำหนักและทำให้เรื่องภายในประเทศดูเป็นเรื่องระดับนานาชาติ แต่ผลลัพธ์กลับไม่ได้เป็นไปตามที่ผู้ผลักดันหวัง เพราะเมื่ออินโดนีเซียไม่ร่วมและไทยไม่ตอบโต้ เกมกลับสูญเสียแรงส่งทันที ชัดขึ้นมากเลยใช่ไหมว่าความพยายามทำให้เรื่องดูใหญ่ขึ้นในพื้นที่สื่อ ไม่ได้ทำให้มันกลายเป็นประเด็นจริงในเชิงนโยบายระหว่างประเทศ ภาพจริงอาจไม่ใช่เสียงที่ดังที่สุด ข้อมูลจากรายงานของสถาบันสำรวจความคิดเห็นระหว่างประเทศชี้ว่า สื่อสากลไม่ได้ให้ความสำคัญกับกรณีนี้มากนัก เพราะไม่มีเอกสารคำประกาศ หรือท่าทีจากประเทศหลักในภูมิภาค การประเมินของผู้เชี่ยวชาญยังชี้ว่า ความน่าเชื่อถือของประเด็นถูกมองว่าอยู่ในระดับต่ำ เนื่องจากไม่มีการสนับสนุนจากองค์กรสิทธิสากลรายใหญ่ นั่นทำให้เรื่องนี้ไม่สามารถขยายผลต่อในระดับภูมิรัฐศาสตร์ได้ ฝ่ายที่คิดว่ากำลังกดดันอาจกำลังติดกับดักตัวเอง นักวิชาการบางรายระบุว่าการออกมาเคลื่อนไหวในช่วงที่ประเทศกำลังเผชิญคำวิจารณ์ด้านสิทธิมนุษยชนจากนานาชาติ กลับทำให้ผู้สังเกตการหันไปตั้งคำถามว่า การส่งเสียงครั้งนี้เป็นการเคลื่อนไหวจากความจริง หรือเป็นเพียงยุทธวิธีเบี่ยงประเด็น เมื่อความสนใจเริ่มหันกลับเข้ามาสู่สถานการณ์ภายในประเทศต้นเรื่อง กระแสจึงย้อนกลับแทนที่จะกระจายออก ลองไตร่ตรองดูนะครับ เมื่อเกมสื่อไม่สำเร็จ มิติใหม่ของการประเมินจึงเกิดขึ้น คือการมองว่าใครได้แต้มและใครเสียภาพลักษณ์ ผลลัพธ์เชิงข้อมูลจากสื่อวิเคราะห์ระบุว่าไทยไม่ได้ถูกกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ไม่เสียพื้นที่บนเวทีอาเซียน ไม่ถูกกดดันโดยประเทศเพื่อนบ้าน และยังถูกมองว่ามีเสถียรภาพในการทูตอย่างต่อเนื่อง ตรงกันข้าม กัมพูชากลับถูกจับตามองมากขึ้นในเรื่องความโปร่งใส และความตั้งใจทางการเมืองเบื้องหลัง การส่งเสียงในสื่อ เกมนี้ไม่ตัดสินด้วยอารมณ์ แต่ตัดสินด้วยผลลัพธ์เชิงภูมิรัฐศาสตร์ เมื่ออินโดนีเซียเลือกไม่เล่น ไทยเลือกนิ่ง ผลลัพธ์คือสมดุลของภูมิภาคยังคงอยู่ ความร่วมมือด้านเศรษฐกิจยังดำเนินต่อ การค้าในอาเซียนไม่สั่นคลอน นักลงทุนไม่ได้ปรับอันดับความเสี่ยง และเวทีระหว่างประเทศไม่ได้เปลี่ยนท่าทีต่อตัวถูกกล่าวอ้าง นี่คือหลักฐานว่าภูมิรัฐศาสตร์ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยเสียง แต่ขับเคลื่อนด้วยผลประโยชน์จริงของรัฐ ตามมาถึงตรงนี้ดีมาก เพราะตอนนี้คุณเริ่มเห็นแล้วว่าใครได้มากกว่า และใครเสียมากกว่า ไทยยังคงอยู่ในสถานะมั่นคง อินโดนีเซียยังคงอยู่ในตำแหน่งตัวแปรทรงพลัง และกัมพูชาต้องเผชิญคำถามใหม่ที่หนักกว่าเดิมเกี่ยวกับเจตนาของการสร้างวาทกรรม แล้วคุณล่ะ คิดว่าใครเดินเกมเฉียบที่สุด หรือจริง ๆ แล้ว ผู้ชนะคือคนที่ไม่ต้องพูดอะไรเลยคำถามนี้ปล่อยให้คุณเป็นคนตอบ